เอาลายนี้เอาลายนี้
นี่แหละ นี่แหละวงนี้แหละ
พร้อมนะคะ พร้อมค่ะ เอาค่ะ
เอาเลยเหรอ
แต่นครชัยพร้อมแล้วค่ะ
ได้เยอะได้เยอะ
นครชัยเปิดวงค่ะ
เปิดวันแล้ววันเรา
ได้ไอไปไหน
ไดไอซ์ไปไหนไดไอซ์
สูบบุหรี่อะ
บุรียุชัย
เฮ้ยหาเตามา
มันไปใกล้ๆกันนี้ไปใกล้ๆกันนี้
เอาลายเอาลายนี้เอาลายนี้
เราไม่เห็นเลย
บอกมึงให้สัญญาไว้เลยนะ
กูจะทันไหมเนี่ย
จับไว้จับไว้เราไม่เห็นท่อ
อีเดียวท่อมจังหวะ
โอ้ยสูเปิดวงนี่มันว่ามวนน่ะ
มวน
เออหมด
เดี๋ยวไม่ฟังดีอ่ะ
อันนี้ อันนี้
อันไหน
เอาแล้วคุณแล้วคุณแล้ว
ไปต่อเขาไปเขาไปต่อ
เพิ่มเสียงนะ
หมอลำแดนเซอร์สาวสวยลงไปเต้นจะเป็นยังไงวะ
กูเล่นไม่ได้แล้วก็ใจไหมว่าคนมันชนะไปทางนี้
ไม่สนุกเหมือนอันเก่านะเฮ้ย
โอ้ยังมาถึงหมองมัน
มีคนมอง
มึงยังอายอีกเหรอ
ถ่ายทำไม
คนเยอะแยะรับตาเต็มเลย
เออ มันเปิด
อายทำไมคนเยอะแยะ
มันเปิดโชว์อันนี้เฉยๆว่ะ โอ้ ไอ้ตั้ม
เปิดวงสิอ่ะ
โอ้ยกระดอก็น้อยๆหรอกเฮ้ย
โอ้ย
นี่ไง อีเหี้ยนี่เหมือนกระเทยเมาสี่สิบอะ คือกระเทยเมาสี่สิบเลย
สรเลิกชายที่ออฟฟิศค่ะ พสรฤกษ์ชายที่ออฟฟิศค่ะ
เยอะเฮ้
เออกระเทยเมาสี่สิบ
เย้เย้เย้
พ่อปู่มาแล้วพ่อปู่
โยโยโยบ่มีลำโพงสินะ
พ่อปู่ลำโพงบูเด
เฮ้เฮ้
แบตบ่มี
เฮ้
พ่อปู่
เฮ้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 
พ่อปู่ พ่อปู่ไปไหนมา
เฮ้เฮ้
ไปไหนมา
ผ้าม่าน
มีพ่อปู่แล้วนี่
อย่าอย่าหลอกด่าซะนะ
ไปเป็นไงไปซ้ายไปไหน
โยโย
ซ้าย
โย
เอาไปไว้กรุงเทพแล้ว
มันดีมันดีใจแล้วพวกคนรอกูไปนี่
เอ้ยมึงเอาลมพัดตึงให้มันเด้าดู
บอ
แล้วเราไปรถ ได้ข่าวว่าไปลาออกนี่ฮะ นี่ไง นี่ไง
เอาไปนี้ดิ
พี่จอยอะ
เนี่ย
มึงเอาลำสี่ภาคลำภูไทยมึงลำเป็นไหม
โห ลำพูไทยใบสีสุขวัญ
มากู เอาภูไทยกูมีเออ
เฮ้ยไม่เอาพูไทยกูลำไม่ได้
เห็นเซลลูไลท์แล้วหมันไส้
กูต้องฟังเพลงก่อนได้หรือเปล่า
ที่นี่ดิ